เปิดตัวลูกชายครั้งแรก หลังเพิ่งบินกลับมาเมืองไทย เรียกได้ว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพ ได้ชี้แจงถึงกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์ต่อภาพของบ้านชัชชาติ บ้านหรูสองชั้น สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ ในเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีราคาสูงถึง เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ชี้แจงประเด็นบ้านชัชชาติ ว่าบ้านหลังดังกล่าวเป็นของนายแสนปิติสิทธิพันธ์ ลูกชายเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง โดยนายแสนปิติได้รับโอนจากนางปริมินทิยาสิทธิพันธ์ แม่ของนายแสนปิติ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาของตัวบ้านมีการประเมินราคาจากฐานภาษีที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าสิบแปด ล้านบาท ขณะที่ราคาในท้องตลาดอยู่ที่ สองจุดสอง เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท นายชัชชาติกล่าวอีกว่า ไม่เคยคิดจะขายบ้าน เมื่อลูกชายเรียนจบเมื่อคิดว่าจะขายบ้าน นางปรมินทิยาไม่ได้อยู่ที่สหรัฐต่อเนื่องนานกว่า สอง ปี หากขายจะทำให้ต้องเสียภาษีที่แพงขึ้น โดยได้รับคำแนะนำว่าให้โอนบ้านไปเป็นชื่อของนายแสนปิติก่อน หากนายแสนปิติเรียนต่อหรืออยู่ต่อเกิน สอง ปี จะทำให้สามารถลดภาษีได้สูงสุดกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนายแสนปิติก็เป็นเจ้าของที่แท้จริง ไม่ใช่ข้อมูลที่ต้องปกปิดอะไร โดยในครั้งนี้พาทัวร์บ้านผู้ว่ากทม อาจารย์ชัชชาติ สิทธิพันธ์ อยู่ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เมื่อรายการตีท้ายครัวได้รับเกียรติไปเปิดบ้าน นำทีมพิธีกรโอ อาร์ต มดดำ วิลลี่ เข้าไปคลุกวงใน พูดคุยมุมส่วนตัวถึงในบ้านเป็นกันเองครั้งแรก พร้อมลูกชายพี่แซนดี้ที่เพิ่งบินกลับมาเมืองไทยหมาดๆ อวดมุมน่ารักน่ารักระหว่างพ่อลูก